สำนึกของสังคม โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ค่ะเข้ามาถึงช่วงที่เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะคะวันนี้เราจะไปพูดคุยกันกับคุณอารีวรรณ จตุทองค่ะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะถึงข้อเสนอแนะมาตรการหรือว่าแนวทางในการแก้ไขปรับปรุงประมวลกฎหมายอาญาและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องกับการยุติการตั้งครรภ์เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนนะคะคุณอารีวรรณอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณอารีวรรณคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ฟัง
ค่ะ
ที่ติดตามรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะต้องขอสอบถามนิดหนึ่งนะคะอยากให้เล่าถึงที่มาที่ไปในเรื่องของ มาตรการหรือว่าแนวทางที่จะให้มีการแก้ไขปรับปรุงประมวล กฎหมายอาญาหรือว่ากฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการยุติการตั้งครรภ์นั้น จริงๆแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นมีที่มาที่ไปอย่างไรกันคะ
ค่ะยินดีค่ะ เรื่องนี้ มีเหตุจุดเริ่มต้นนะคะจากกรณีที่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะซึ่งทางศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยที่ 4/2563 นะคะ เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์
ค่ะ
ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ซึ่ง คำวินิจฉัยนี้ก็มีจุดเริ่มต้นจากแพทย์หญิงศรีสมัยเชื้อชาตินะคะได้
ค่ะ
ยื่นนะคะคำร้องถึงศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 213 นะคะ
ค่ะ
ซึ่งข้อเท็จจริงจากที่ได้ดูในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยนะคะ แพทย์หญิงศรีสมัยเนี่ยเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลกุยบุรีนะคะแล้วก็เป็นแพทย์ในเครือข่ายแพทย์อาสาเพื่อยุติการตั้งครรภ์
อืม ค่ะ
ทางการแพทย์ตามกฎหมายแล้วก็ท่านก็ให้ข้อมูลว่า ท่านเนี่ยได้ทำหน้าที่ในเรื่องของยุติการตั้งครรภ์นะคะแล้วก็ถูกเจ้าพนักงานตำรวจจับกุม
อืม
แล้วก็กล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานทำให้หญิงแท้งลูก
ค่ะ
โดยหญิงนั้นยินยอมตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 302 ทั้งที่แพทย์มีอำนาจกระทำได้ นะคะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ค่ะ
305 ท่านก็ได้รับความเดือดร้อนจากกรณีดังกล่าวนะคะเป็นที่มาก็เลยยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินและผู้ตรวจการแผ่นดินก็ได้
อืม ค่ะ
ให้แจ้งให้ทางผู้ร้องทราบว่า เรื่องนี้เนี่ย ไม่เป็นปัญหาที่ศาลผู้ตรวจการแผ่นดินจะยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ก็เลยทำให้ผู้ร้องคือแพทย์หญิงศรีสมัยเนี่ยยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้วินิจฉัยนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของความชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะคะ ก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ค่ะ
301 มีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา
ค่ะ
27 และ 28 หรือไม่
อืมค่ะ
ทีนี้เมื่อศาลเองนะคะ ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยออกมานะคะ
ค่ะ
ก็ มีความชัดเจนมากเลยนะคะ บอกว่า ถ้าสรุปสั้นๆก็คือว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา 301 เนี่ยขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ให้มีผลเมื่อพ้น 360 วัน นับแต่วันที่ศาลมีคำวินิจฉัย ดังนั้นเนี่ยจะมีผลที่ทำให้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 301 สิ้นสภาพไปเนี่ยก็จะครบประมาณวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2564 ค่ะ ทีนี้
อืม
เราก็ในส่วนของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ
ค่ะ
เมื่อได้ทราบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าว เราก็เห็นว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา 301 เนี่ยนะคะ เป็นประมวลกฎหมายอาญาที่มีความที่เรียกได้ว่าเกี่ยวข้องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ มีเนื้อหาเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะคะ โดยเฉพาะ
อืม
สิทธิของผู้หญิง
ค่ะ
สิทธิของตัวอ่อนในครรภ์นะคะ
อา
แล้วก็ รวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องนะคะ อย่างเช่น
อืม
กรณีของคุณหมอศรีสมัยนะคะ และประกอบกับตัวรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
แห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ มาตรา 247 วงเล็บ 3 เนี่ยนะคะ
อืม
ก็บัญญัติให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ มีหน้าที่และอำนาจนะคะ ในการเสนอแนะมาตรการหรือแนวทางในการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนต่อรัฐสภาคณะมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม
ตลอดจนทั้ง เสนอในการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบ หรือคำสั่งใดๆเพื่อให้สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนค่ะ
อื
เป็นที่มาของการแต่งตั้งคณะทำงานจัดทำข้อเสนอแนะ
ม
มาตรการหรือแนวทาง
อื
ในการแก้ไขปรับปรุงประมวลกฎหมายอาญา
ม
และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องกับการยุติการตั้งครรภ์
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชน ซึ่งตัวฉันเองก็ทำหน้าที่เป็นประธานคณะทำงานนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะก็เลยเป็นที่มา
ซึ่ง ค่ะ
ทั้งหมดค่ะ
ค่ะในกฎหมายอาญาของไทยนะคะ ในมาตรา 301 นะคะมีการระบุความผิดเอาไว้นะคะในการยุติการตั้งครรภ์หรือการทำแท้งว่าหญิงที่ทำให้ตัวเองแท้งลูกหรือยอมให้ผู้อื่นทำให้แท้งลูก
ใช่ค่ะ
มีความผิดตามมาตรา 301 ต้
ใช่ค่ะ
องโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 6,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ตอนนี้เลื่อนมาเป็นปรับไม่เกิน 60,000 แล้วค่ะมีการปรับ
โอ้ปรับไม่เกิน 60,000 นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนผู้ที่ทำให้หญิงแท้งลูกโดยความยินยอม มีความผิดตามมาตรา 302 ต้องโทษจำคุกไม่เกิน
ใช่ค่ะ
5 ปี ปรับไม่เกิน 10,000 บาท
ตอนนี้เป็น 100,000 แล้วค่ะ
ตอนนี้เป็น 100,000 นะคะอันนี้
<coughs> ค่ะหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ อันนี้คือ ในส่วนของกฎหมายอาญาของไทยที่ ในมาตราเป็นระบุความผิด 301 และ 302 นะ
301 302 ค่ะ จริงๆมันมีทั้งหมดถึง 305 นะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องของหมวด 3 ความผิดฐานทำให้แท้งลูกนะคะ
นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นว่าคือกลายเป็นว่าถ้าเรามองแค่ตรงนี้จากที่เรา เห็นข้อมูลแค่ตรงนี้เหมือนกับว่า มันไม่สามารถที่จะทำการยุติการตั้งครรภ์หรือว่าไม่สามารถทำแท้งได้
คือถ้าเราไปดูมาตรา 305 นะคะ
ค่ะ
เป็นบทบัญญัติที่พูดถึงเรื่องว่าการกระทำความผิดในฐาน แท้งลูกนะคะหรือพูดภาษา
อืม
ทางการแพทย์คือยุติการตั้งครรภ์นะคะ
ยุติการตั้งครรภ์ค่ะ
ในมาตรา 301 และ 302 นะคะ
ค่ะ
กระทำถ้าเป็นการกระทำของนายแพทย์นะคะแล้วก็
อืม
มีเหตุอยู่สองส่วนนะคะคือส่วนแรกคือจำเป็นต้องกระทำเนื่องจากสุขภาพของผู้หญิงนะคะ
อืม อ่า
อย่างเช่น ผู้หญิงเองเนี่ยมีภาวะของการเจ็บป่วยนะคะซึ่ง
ภาวะเสี่ยง
ป่วยอยู่เดิมแล้วแล้วก็มีภาวะตั้งครรภ์ซึ่งอาจจะทำให้หญิงนั้นเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้อย่างเช่นเป็นโรคหัวใจอย่างรุนแรงนะคะ
อ่า อ๋อ ค่ะ
หรือกรณีที่เป็นสุขภาพของหญิง จำเป็นในกรณีเขาตั้งครรภ์ขึ้นมาแล้วจำเป็นต้องทำแท้งอีกอย่างหนึ่งยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นเรื่องของ
อืม
ครรภ์เป็นพิษนะคะความดันโลหิตสูงอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะส่งผลให้มีปัญหาถึงขั้น
อืมค่ะ ค่ะ
การตั้งครรภ์อายุครรภ์มากไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะทำให้หญิงนั้นเสียชีวิตได้
อา
กับเหตุที่ 2ก็คือเรื่องของกรณีที่หญิงตั้งครรภ์เนื่องจากว่าเกิดจากการกระทำผิด
ค่ะ
ทางอาญานะคะก็คือกลุ่มพวกที่เป็นการกระทำผิดเกี่ยวกับเพศนะคะอย่างเช่น
อืม อืม
การถูกข่มขืนกระทำชำเราเป็นต้นอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นกรณีที่กฎหมายนะคะยกเว้นโทษให้ว่า ไม่มีผู้กระทำไม่มีความผิด
อ
ผู้กระทำในืความหมายนี้ก็คือทั้งหญิงนะคะแล้วก็นายแพทย์ที่เป็นผู้กระทำให้นะคะ
ม อื
แต่ว่ามันก็มีประเด็นในกรณีของ
มค่ะ
ที่ได้รับฟังจากการ ที่เราจัดเวทีรับฟังความเห็นจากหน่วยงานแล้วก็ตัวแทนของภาคประชาสังคม
ค่ะ อืม
องค์กรเอกชนนะคะมูลนิธิต่างๆที่ทำงานในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ให้ข้อมูลกับทางเราในขณะคณะทำงานของกสม.นะคะว่า ก็มีกรณีที่เป็นปัญหาอยู่เนื่องจากว่าในประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยเขียนว่า
อืม
จำเป็นต้องกระทำเนื่องจากสุขภาพของหญิงนั้นใช่ไหมคะแต่ว่าข้อบังคับของแพทยสภานะคะ
อืม ค่ะ
ก็เขียนขยายความในเรื่องของว่าเหตุจำเป็นต้องกระทำเนื่องจากปัญหาสุขภาพทางกายของหญิง
อา
เนี่ยรวมไปถึงเรื่องของปัญหาสุขภาพทางจิตของหญิงด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะอย่างเช่นกรณีหญิงนั้นมีความเครียดอย่างรุนแรงนะคะแล้ว
อืม
เนื่องจากพบว่าทารกในครรภ์มีหรือมีความเสี่ยงสูงที่จะมีความพิการอย่างรุนแรง
อ
ทีนี้ปืรากฏว่า
ม
พนักงานเจ้าที่ ที่เป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเองก็ อาจจะมีการใช้ข้อกฎหมายในมุมนี้ว่าเอ๊ะข้อบังคับแพทยสภาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นกฎหมาย ที่ใช้บังคับโดยทั่วไปแต่เป็นลักษณะของบทบัญญัติที่ใช้ในกลุ่มแพทย์ ซึ่งเป็นสมาชิกในแพทยสภาใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
แล้วการไปเขียนไปขยายเขียนขยายเพิ่มเติมจากประมวลกฎหมายอาญาเนี่ย อาจจะไม่ถูกต้องก็เลยมีประเด็นในเรื่องของการที่เจ้าที่ตำรวจนะคะไปดำเนินการจับกุม
อืม
แพทย์
อ๋อ
ที่ทำหน้าที่ยุติการตั้งครรภ์เนี่ยแหละค่ะก็เป็นประเด็นขึ้นมา
อ๋อ
ทีนี้
อ๋อค่ะ
ในส่วนของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะขออนุญาตจำเป็นจะต้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่าเป็นคำพูดที่ท่านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะเขียนได้อย่าง
ค่ะ
เรียกได้ว่า มีความหมายลึกซึ้งนะคะแล้วก็เป็นภาษากฎหมายที่สวยงามนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
ทำให้เราเข้าใจปัญหานี้ได้อย่างดีนะคะท่านก็จะเขียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยการยุติการตั้งครรภ์นะคะเป็นปัญหาทั้งทางสังคมทั้งการทางการแพทย์แล้วก็ทางกฎหมายที่มีความละเอียดอ่อนนะคะ
อืม
รวมทั้งเป็นประเด็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของจริยธรรมและศีลธรรมนะคะ
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 301 นะคะเป็นความผิดทางอาญาซึ่งกำหนดโทษแก่หญิงเพียงฝ่ายเดียวนะคะที่ทำให้ตนเองแท้งลูกหรือยอมให้ผู้อื่น
อา อืม
ทำให้ตนแท้งลูก
แท้งค่ะ
นะคะซึ่งทำให้เห็นว่าความผิด ฐานทำให้แท้งลูกเนี่ยนะคะ
อืม
มีเจตนาหรือคุณธรรมทางกฎหมายที่ต้องการคุ้มครองชีวิตของ ทารกในครรภ์ นะคะ
อืม
โดยเห็นความสำคัญและคุณค่าของชีวิตมนุษย์ที่กำลังจะเกิดมา
อืม
แต่ท่านบอกว่าเนื่องจากรากฐานของสังคมเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเห็นคุณค่าของชีวิตมนุษย์เท่านั้นจำเป็นต้องมีปัจจัยอื่นที่สำคัญเป็นรากฐานของสังคมประกอบด้วย เช่นเดียวกับการมุ่งคุ้มครองสิทธิการมีชีวิตของทารกในครรภ์คือต้องพิจารณาการคุ้มครองสิทธิของหญิงผู้ตั้งครรภ์อันมีมาก่อนสิทธิของทารกในครรภ์
อืม อืม ค่ะอื ม
ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจส่งผลกระทบให้หญิงไม่รับความเป็นธรรมและถูกริดรอนหรือจำกัดสิทธิ์ในเนื้อตัวร่างกายของหญิง ซึ่งตรงนี้เป็นสิทธิตามธรรมชาติที่เป็นสิทธิพื้นฐานของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
อืม
ที่บุคคลเนี่ยย่อมมีสิทธิเสรีภาพที่จะกระทำการใดหรือไม่กระทำการใดต่อชีวิตร่างกายของตนได้
อืม
ตราบเท่าที่การกระทำนั้นนะคะไม่ไปรบกวนหรือล่วงล้ำเข้าไปในสิทธิหรือเสรีภาพของผู้อื่น
อืมค่ะ
ดังนั้นการที่มีบทบัญญัตินี้นะคะก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสิทธิในการกำหนดเจตจำนงของหญิงตั้งครรภ์ และครอบคลุมไปถึงสิทธิในการตัดสินใจของหญิงว่าจะยุติการตั้งครรภ์หรือตั้งครรภ์ต่อไป
อืม อืมค่ะ
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะการคุ้มครองสิทธิของทารกในครรภ์และสิทธิของหญิงตั้งครรภ์จึงต้องเกิดความสมดุลกัน
อ้อ
ตรงนี้เป็นวรรคทองเลยนะคะคือว่าการคุ้มครองสิทธิระหว่างทารกในครรภ์และสิทธิของหญิงตั้งครรภ์เนี่ยจะต้องทำให้เกิดความสมดุลกัน
อ๋อค่ะๆ อืม อืม อืมค่ะ
โดยอาจต้องนำช่วงระยะเวลาการตั้งครรภ์มาเป็นหลักเกณฑ์ในการพิจารณาการปฏิเสธสิทธิของหญิง
อืม
โดยปราศจากการกำหนดเงื่อนไขหรือระยะเวลาที่เหมาะสม
ค่ะ
ไม่เช่นนั้นนะคะประมวลกฎหมายอาญามาตรา
อืม
301 จึงจะกลายเป็นการจำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของหญิงเกินความจำเป็น
อืมค่ะ
ประกอบกับรัฐเองนะคะมีหน้าที่กำหนดให้มีมาตรการส่งเสริมให้บุคคลเนี่ยใช้สิทธิและเสรีภาพโดยจัดให้มีมาตรการในการยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัย
อา อื
ถูกต้องตามกฎหมาย
ม ค่ะ
ไม่กระทบต่อการใช้สิทธิของหญิง
อืม
และต้องเข้ามาดูแลและคุ้มครองชีวิตของทารกในครรภ์มิให้ถูกกระทบสิทธิในการมีชีวิตเช่นเดียวกัน
อืม
พูดถึงอย่างนัยยะอย่างนี้นะคะจำเป็นที่มาต้องมาปรับปรุงแก้ไขตัว
อืม ค่ะ อา
กฎหมายของ กฎหมายอาญามาตรา
คน
301 เนี่ยแหละค่ะเพราะว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนไว้ชัดว่าจึงเป็นการกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกายของหญิงเกินความจำเป็น
อา
ไม่เป็นไปตามหลักแห่งความได้สัดส่วน
ค่ะ
แล้วก็เป็นการจำกัดสิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญมาตรา
อืม
28 เป็นเรื่องของชีวิตและร่างกายของหญิงตั้งครรภ์นะคะ
อื
นี่เป็นที่มาว่าเราก็ต้องจัดเวทีรับฟังความเห็นนะคะเชิญผู้ทรงคุณวุฒิที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้ทรงที่คุณวุฒิที่ทำงานด้านสิทธิอะไรก็ตามนะคะมาให้ข้อมูลกับทางคณะทำงานเพื่อที่จะ
ม ค่ะ ค่ะ อืม
ได้มาจัดทำข้อเสนอแนะออกไปนะคะว่าจริงๆแล้วถ้าจะปรับปรุงแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ค่ะ
301 นั้นนะคะ
ค่ะ
ควรจะปรับปรุงให้กฎหมายฉบับนี้เนี่ย
เป็นอย่างไร
สร้างจุดสมดุลระหว่างสิทธิของหญิง
ค่ะ
ที่ตั้งครรภ์กับตัวอ่อนในครรภ์
ค่ะ
อย่างไรนั่นเองนะคะแต่ว่าประเด็นอีกเรื่องนึงที่ดิฉันพูดตั้งแต่ต้นคือต้องคำนึงถึงเราต้องดูแลสิทธิของบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะไม่ให้เขามา
อืม อืม
ทำหน้าที่ในเหมือนกับให้บริการด้านสุขภาพหรืออนามัยเจริญพันธุ์แล้วประสบปัญหาต้อง มาโดนโทษทางอาญาไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะเอาละค่ะสั้นๆตรงนี้สัก2นาทีค่ะนะคะก่อนที่จะหมดเวลากันลงไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณอารีวรรณมีอะไรอยากฝากทิ้งท้ายในประเด็นนี้ที่เป็นข้อสำคัญและควรจะ ตระหนักรู้และให้ความสำคัญสนใจร่วมกันในสังคมไทยไหมคะ
ถ้าพูดไปแล้วนะคะ หลังจากที่ดิฉันได้รับฟังผู้ทรงคุณวุฒินะคะและ คนที่ทำงานในประเด็นเรื่องสิทธิต่างๆมากมายก็เลยทำให้เกิดความรู้ใหม่นะคะซึ่งดิฉันก็คิดว่าเรื่องนี้ก็ควรจะต้องทำให้ ประชาชนได้รับรู้ด้วยก็คือเรื่องของความเข้าใจผิดในเรื่องของการยุติการตั้งครรภ์นะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมีข้อมูลว่ากลุ่มที่ ยุติการตั้งครรภ์ไม่ใช่วัยรุ่นนะคะ
อืม
ความจริงของผู้หญิงไทยในวันนี้คือคนที่
ค่ะ
ยุติการตั้งครรภ์ส่วนใหญ่เป็นวัยทำงาน
ค่ะ
แล้วก็วัยผู้ใหญ่ค่ะ
อืม ค่ะอืม
และถึงจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะอันนี้เป็น
อืม
ความเข้าใจที่จำเป็นต้องสร้างให้สังคมไทยเข้าใจนะคะว่า ทุกวันนี้ปัญหาการยุติการตั้งครรภ์เนี่ย ถ้ามองในมุมมิติเรื่อง สิทธิเนี่ย แล้วก็เรื่องของ สุขภาพด้วยนะคะก็จะพบสถิติที่น่าสนใจคือเรื่องของ ความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต ที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการตั้งครรภ์ การคลอดแล้วก็การยุติการตั้งครรภ์นะคะพบว่า
อืม
ทุกวันนี้การทำแท้งที่ปลอดภัยเนี่ยทำให้ผู้หญิงเสียชีวิตเยอะถึง350คนต่อ 100,000 ค้น
โอ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นการคลอดลูกเนี่ยตอนนี้อยู่ที่
อืม
26.4 ต่อ 100,000 คน
อืม ค่ะ
ส่วนในกรณีการ ทำ ยุติการตั้งครรภ์นะคะในอายุครรภ์มากกว่า 21 สัปดาห์เนี่ยก็พบว่ามีอยู่ประมาณ 8.6 ต่อ 100,000 คน แต่ถ้าเกิดยุติตั้งครรภ์อายุครรภ์น้อยกว่า
อืม
8 สัปดาห์นะคะอยู่ที่
ค่ะ
0.1 ต่อ 100,000 คน ถ้าเรามองเรื่องของชีวิตนะคะของผู้หญิง
อืม ค่ะ
1 คนเนี่ยที่จะต้องสูญเสียไป นะคะจาก การยุติการตั้งครรภ์จะพบว่าการทำ ยุติตั้งครรภ์ที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยนะคะทำให้ผู้หญิงเสียชีวิตมากที่สุด แล้ว
อืม
กฎหมาย มาตรา 301 นะคะต่อให้เขียนเอาไว้มีโทษเราก็ยังพบสถานการณ์ของการที่ผู้หญิงไปยุติการตั้งครรภ์
ค่ะ อืมค่ะ
โดยที่ต้องหลบ ไปใช้ในช่องทางที่เรียกว่าเป็นการยุติการตั้งครรภ์ที่ไม่ปลอดภัยแล้วก็นำมา
อืม ค่ะ
ถึงสาเหตุของการเสียชีวิตของผู้หญิงเนี่ยค่ะ
ค่ะอืมค่ะก็เดี๋ยวจะต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่า ข้อเสนอแนะแนวทางนะคะอาจจะมีอะไรยังไงกันบ้างและส่งต่อไปยังไงและจะออกมาเป็นผลเป็นมาตรการบังคับใช้ได้อย่างไรนะคะแหมเรื่องนี้อยากคุยเยอะๆนานๆจังเลย <laughs> นะคะเป็นเรื่องที่น่าสนใจคือมันส่งผลกระทบ
ค่ะ
กับภาพสังคมและโลกใบนี้โดยรวมอย่างมากเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะวันนี้ดูเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ
สำนึกของสังคมหมดเวลาลงแล้วนะคะ
ค่ะ เสียดายค่ะมีประเด็นที่อยากจะนำเสนอ